สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้จุลี่อยู่กับนำทีมงานเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มื้อนี้มาเบิ่งบอลว่าซั่นช่วงนี้พักยกเก็บเห็ดเอ้าเอ้าสวัสดีทั้งบ้านเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮ็ดหยังกำลังเฮ็ดหยัง
โอ้กำลังสิหั่นไก่ค่ะ
หั่นไก่ว่าซั่นมื้อนี้สิเฮ็ดหยัง
สุกี้ค่ะ
อ๋อมื้อนี้สิกินสุกี้อากาศเย็นเด้อค่ะพี่น้อง อากาศเย็นช่วงนี้ซดสุกี้ร้อนๆอุ่นๆ
อือฮึ
ร้อนสิว่าร้อนบ่ได้ต้องว่าอุ่นเนาะคันร้อนบ่มีคนซด มันต้องอุ่นๆจั่งค่อยสิซดได้ <laughs> นี่อากาศแบบนี้แต่ว่าเย็นเด้อค่ะเด้อช่วงนี้ เริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้ว นี่เลยสิซุปเลยสิกินสุกี้
สุกี้ยากิ
อือฮึ นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะพร้อมเตรียมของเครื่องพักเครื่องฟุตบอลมาเบิ่งบอลค่ะ เป็นจั่งใดทีมเฮามื้อนี้
โอ้ย
คือบ่
จักเบิ่งย้านบ่คืออยู่
<laughs> ย้านบ่คือ มื้อนี้ทีมย้านบ่คืออยู่ว่าซั่นพี่น้องอ้าวเดี๋ยวถ้ามาลุ้นกัน
แต่ก็บ่แน่
อือฮึแต่ก็บ่แน่ว่าติ
บ่แน่เลยค่ะ อือฮึ
อ่าเดี๋ยวถ้ามาสรุปกันตอนท้ายเนาะพี่น้องเนาะนี่มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องมีผลหมอกผลไม้อ่ามีของหวาน มีของหวานไว้ถ้าตบท้ายเพิ่นบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานอิหยังเกาะ
สันดานไพร่
สันดานไพร่ <laughs> ก็เลยต้องมีหวานแหน่ค่ะพี่น้องนี่ๆๆๆ <laughs> คักขนาดเนาะพี่น้องเนาะเรื่องแนวหาเรื่องกินเนี่ย <laughs> คักอยู่ดอก อา
เออ
มา
Get in
อือฮึอ่ะเดี๋ยวรอสรุปฟุตบอลผลฟุตบอลตอนท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าจะเป็นจั่งใด
ว่าสิคือบ่คือนี่ ตอนนี้เตรียมของก่อน
เตรียมของค่ะ
เตรียมของก่อนเตรียมของก่อน มีไก่แล้วก็มีหยังอีก
มีเนื้อ
<clears throat> มีเนื้อ
มีหมู
มีตับอ่ามีเนื้อ มีตับ
เกลือ
มีตับ อือฮึ
อันนี้นั่นไว้ล่ะ
อือฮึอืม
โอ้ตับเฮาอีกบ่เดี๋ยวหั่นตับไว้
แม่หั่นตับหั่นตับยำยำยำโอ้ มามามาพี่น้องได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้ว
ฟุตบอลเป็นจั่งใดกะ
ฟุตบอล ฟุตบอลบ่คือเด้อค่ะมื้อนี้
รอดติ
อืม ฟุตบอลบ่คือ แต่ว่า <laughs> แต่ว่า เอ่อ ท้องก็ต้องเดินคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ฟุตบอลแพ้ก็กินคือเก่า <laughs> ชนะก็กินแพ้ก็กินคือเก่าค่ะ บ่คือค่ะบ่คือมื้อนี้โอ้ยคัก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 อือฮึนี่ของ
หาฝรั่ง
ฝรั่ง นี่ของฝรั่งเด้อค่ะเด้อนี่ นี่
เฮ็ดให้ฝรั่งก่อน
เฮ็ดให้ฝรั่งกินก่อน scallop เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะ scallop อยู่บ่เพิ่นเอิ้นอิหยัง
แครอทเทสเกีย
อือฮึ potato scallop เดี๋ยวของ <laughs> เดี๋ยวของของหมู่เฮาของ เอฟ ซี ของทีมงานเฮานี่กินสุกี้นี่ นี่สุกี้เฮาก็เตรียมไว้พร้อมหมดแล้ว ตับเติบก็มี นี่เนื้อไก่ หมูผักครบค่ะ อ่ะขอตัวไปกินข้าวกินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฟุตบอล ฟุตบอลแพ้บ่เนี่ยมื้อนี้บ่คือกินคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
คือ จ้ากินคือเก่าค่ะ
ไปกันเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก
<laughs>
ซับสไครบ์ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บาย